เมื่อกี้เราคุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะคะมีการประกาศกันออกมานะคะของสหรัฐข้อมูลออกมาแข็งแกร่งมากๆสำหรับตัวเลขการขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะปรากฏว่ามีการปรับตัวลดลงนะคะซึ่งก็แปลว่ามีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะในขณะที่ ECB เองนะคะหรือว่าธนาคารกลางยุโรปนั้นยังคงมีมาตรการและก็ยืนยันนะคะว่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจของเขากันด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็จะทำให้เห็นนะคะว่าในเรื่องของราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเมื่อคืนนี้ก็ลงอีกด้วยนะคะสรุปง่ายๆว่า7วันทำการแล้วที่ราคาทองคำนั้นมีการปรับตัวลดลงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะมีคำแนะนำยังไงกันบ้างสำหรับใครที่สนใจจะลงทุนในทองคำนะคะมาพูดคุยกันค่ะกับทางด้านของคุณพรรณงาม อารยวุฒินะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์สจำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณพรรณงามคะ
สวัสดีค่ะคุณปริชาติ
ค่ะหลายๆคนเห็นราคาทองคำแล้วรู้สึกกลุ้มใจมากๆเลยนะคะใครที่แบบถือเอาไว้อยู่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าทำไมร่วงลงตลอดเลยจะทำยังไงดีนะคะมีคำแนะนำยังไงกันบ้างคะคุณพรรณงามคะ
ค่ะสำหรับแนวโน้มราคาทองคำในช่วงนี้ยังเป็นขาลงอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่าเงินดัชนีค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นไปมากนะคะก็อยู่ที่ระดับ 88 แล้วนะคะแข็งค่าขึ้นมาเร็วมากอันนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำนะคะแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีด้วยนะคะก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ยังมองว่าถ้า ราคาทองคำไม่สามารถที่จะดีดกลับมายืนแถวบริเวณ 1,170 1,180 ได้เนี่ยก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงต่อนะคะ
โอ้
สำหรับนักลงทุน Gold Future ที่ถือ
ค่ะ
short ไว้นะคะก็ยังแนะนำให้ถือต่อได้นะคะ
ค่ะนี่ถ้าเกิดใครเกิดแบบก่อนหน้านี้ long ไปเรียบร้อยแล้วควรจะปิดสถานะแต่ควรจะปิดไปนานแล้วใช่ไหมคะสถานะลอง
ค่ะใช่ค่ะสถานะรองตอนนี้ยังไม่ควร
ค่ะ
จะเข้ามานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีข้อสงสัยนิดนึงนะคะบอกว่าเอ๊ะทำไมเศรษฐกิจสหรัฐดีและทำไมทองคำถึงมีการปรับตัวร่วงลงมันเพราะอะไรอะคะพอจะมีเหตุผล support ตรงนี้ไหมคะ
สำหรับ ราคาทองคำนะคะก็คือถูกแล้วก็ตัวสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆเนี่ยถูกกดดันจากค่าเงินดอลลาร์
ค่ะ
ที่แข็งค่าขึ้นมานะคะก็จะเห็นว่าราคาน้ำมันก็ร่วงลงนะคะแล้วก็ราคาโลหะอื่นๆก็ร่วงลงนะคะโลหะมีค่าก็ร่วงลงมาทั้งหมดเลยนะคะตัว ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นเนี่ยค่ะเป็นปัจจัยที่กดดันราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆรวมทั้งทองคำด้วยนะคะ
อืมค่ะคือเวลาที่เห็นเศรษฐกิจสหรัฐนั้นแข็งแกร่งก็รู้สึกว่าในเรื่องของการที่จะลงทุนในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยอาจจะลดน้อยลงเพราะว่าทองคำก็เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะทีนี้กรอบของราคาทองคำในวันนี้นะคะแล้วก็มองไปถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะสำหรับแนวรับนะคะก็อยู่ที่ 1,130 นะคะแล้วก็ถัดมา
ค่ะ
1,120 ส่วนแนวต้านก็
อืม
1,150 แล้วก็ถัดมา 1,160 ค่ะ
อืมค่ะ
ถ้าเป็นทองคำแท่งนะคะ แนวรับก็ 17,640 แล้วก็ถัดมา 17,480 แนวต้าน 17,950 แล้วก็ 18,110 นะคะ ส่วน Gold Futures Series 54 นะคะ แนวรับ
ค่ะ
17,760 แล้วก็ถัดมา 17,590 ส่วนแนวต้าน 18,060 แล้วก็ถัดมา 18,230 ค่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่สมมุติว่าถ้ามองในแง่ของตัวที่เป็น physical gold เนี่ยคือถือว่าจะเป็นทองคำจริงๆเนี่ยยังไม่แนะนำที่จะเข้าไปซื้อหรือเปล่าคะตอนนี้
ค่ะยังไม่แนะนำให้ซื้อตอนนี้นะคะ ก็คือต้องรอดู indicator แล้วก็ดูการสร้างฐานของราคาให้ได้ก่อนนะคะ
อืมค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณพรรณงามค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพรรณงาม อารยวุฒินะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ส จำกัดนะคะคุณผู้ชมค่ะก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแข็งแกร่งอย่างนี้นะคะแล้วก็ในแง่ของค่าเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐออกมาก็แข็งค่าด้วยนี่นะคะตรงนี้ค่ะก็ไปกดดันนะคะในส่วนของราคาทองคำซึ่งหลายๆคนเนี่ยมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะคะซึ่งถ้าเกิดมองเห็นว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยในขณะที่เศรษฐกิจแข็งแกร่งอยู่ณขณะนี้นะคะเขาก็จะโยกเงินไปสู่สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมากกว่านะคะแต่ตราบใดก็ตามนะคะที่เศรษฐกิจดูไม่ค่อยจะดีเงินนั้นก็จะกลับมานะคะสู่สินทรัพย์ที่ปลอดภัยนั่นเองนะคะเอาละค่ะมาดูราคาทองคำล่าสุดนะคะมีการเคลื่อนไหวยังไงกันบ้างนะคะ spot gold นะคะหรือว่าราคาทองคำในตลาดโลกตอนนี้อยู่ที่ 1,140 ดอลลาร์74 เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะคะเป็นการปรับตัวลดลงไป 16 เซนต์หรือว่า 0.01% ค่ะในขณะที่ราคาทองคำแท่งบ้านเรานะคะนิ่งๆอยู่นะคะเช้านี้ 17,850 บาทแล้วก็ทองรูปพรรณนะคะก็นิ่งอยู่ที่ 18,250 บาทค่ะ